เราก็ไปเตรียมข้าวเตรียมของเก็บกระเป๋าได้แล้วไป อืม อย่างน้อยบิดาก็ดีใจที่มันมาล่ำมาลากัน ดีกว่าหายไปเฉย
ไม่ได้จะหายไปเลยนี่
ๆก็เตรียมตัวไปเที่ยวไปดูนี่ไงที่บอกกัน
ครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายครับ
รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยครับ
ครับบ๊ายบาย
กลับมาก็มีแม่พวกหนูด้วยนะครับ เอ๊ะ จะมีไหมวะโซล่า
มีแม่ได้แต่อย่าว่าอย่าอย่ามีน้องอีกนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ไป
ลูกพี่ไปแล้วพี่ ไม่ต้องมาห่วงพี่
กูรู้แล้วกูแค่ไม่เก็บมือกูรู้แล้ว ไงวิกินสโน สตันเลยดิมึง ฝึกการทำมาเชเต้อะไรของมึงไปเนี่ย
เออกูก็ได้ยินอยู่
ตอนในโซลาร้องทีนี่ซึมนะนี่
เออ ก็ดีแหละที่เขามาล่ำมาลานะ ดีกว่าอะไรนะแอม
ดีกว่าลูกคน <laughs> ทิ้งไปไหมล่ะ
เนี่ย พี่ก็เอาอีกแล้วนะพี่
อะไรนะแอม
พี่ก็เอาอีกรอบหนึ่งนะพี่